โรงเรียนสตรีอ่างทองเป็นโรงเรียนดี
มีอนาคต แม้จะชื่อโรงเรียนสตรี แต่ มีนักเรียนชายเรียนด้วย
โรงเรียนสตรีอ่างทอง
มีนักเรียนมากที่สุดในอ่างทอง
เพราะฉะนั้นโรงเรียนของเรา
จึงดีที่สุดในอ่างทอง
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
โรงเรียนสตรีอ่างทองเติบโตและก็กล้าแกร่ง เข้มแข็งในเรื่องของการศึกษามาทุกยุคทุกสมัย ในยุคที่ท่านมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการนะครับ เราจะทำให้โรงเรียนสตรีอ่างทอง รุ่งเรือง หรือ ร่วงโรย
รุ่งเรืองครับ
<laughs> แน่นอนนะครับตอนนี้การจะทำให้สตรีอ่างทองรุ่งเรืองต่อไปจากนี้ภายภาคหน้า
โรงเรียนสตรีอ่างทองนะครับก่อตั้งมา 86 ปีแล้วนะครับ ปัจจุบัน ก็ผมมีแนวทางนะครับว่าโรงเรียนสตรีอ่างทอง สร้างคนเก่ง สร้างคนดีอย่างมีความสุข แล้วก็เน้นทักษะในเรื่องของวิชาการ วิชาชีพ วิชาชีวิต ความเป็นเลิศทางวิชาการสตรีอ่างทอง เราในยุคสมัยของผมมีนักเรียนที่สอบติดแพทย์มากที่สุดเข้ามหาวิทยาลัย 100% นะครับของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสิงห์บุรีอ่างทองทั้ง 26 โรงเรียนนะครับในส่วนของมีการส่งเสริมโครงการโอลิมปิกวิชาการนะครับซึ่งเป็นตัวแทนไปแข่งในโอลิมปิกวิชาการระหว่างประเทศนะครับของสาขาคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็ส่งเสริมศักยภาพตามความถนัดความสนใจของผู้เรียนตามหลักพหุปัญญานะครับ ส่วนของวิชาชีพนะครับก็เน้นในเรื่องของการประกอบอาชีพ การฝึกอาชีพระหว่างเรียนนะครับที่เป็นจุดเด่นของเราก็คือกีฬาบาสเกตบอลครับที่เราสามารถได้ถ้วยพระราชทานได้รางวัลระดับนานาชาติ แล้วก็สามารถผลิตนักบาสทีมชาติให้แก่ทีมชาติไทยนะครับแล้วก็รวมถึงนะครับทักษะอาชีพต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นดนตรีกีฬาศิลปะวัฒนธรรมนะครับที่เราอนุรักษ์ในเรื่องของปลูกฝังในเรื่องของนาฏศิลป์นะครับในเรื่องของลิเกนะครับซึ่งเป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดอ่างทอง นะครับในส่วนของวิชาชีวิตก็จะเน้นในเรื่องของทักษะในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมนะครับความมีวินัยนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการน้อมนำพระราโชบายของในหลวงรัชกาลที่ 10 แล้วก็พระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่9นะครับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนำมาสู่การปฏิบัตินะครับ
ครับเพื่อไปสู่อินเตอร์ ในเรื่องของการสอนภาษาโรงเรียนสตรีอ่างทองก็ไม่ได้น้อยหน้าใคร
ครับ
ภาษาอะไรบ้างครับที่เรา ปลูกฝังให้ลูกหลาน
เราเน้นภาษาพื้นฐานที่เป็นรากเหง้าคือภาษาไทยครับภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาญี่ปุ่นภาษาจีนภาษาพม่าภาษาฝรั่งเศสนะครับที่ให้เด็กได้เลือกตามความถนัดและความสนใจ
เพราะฉะนั้นโรงเรียนสตรีอ่างทองจึง
รุ่งเรือง
<laughs>
ผมนายประกรณ์กนุปัตย์ครับเป็นนายกสมาคมผู้ปกครองและครูสตรีอ่างทองนะ วัตถุประสงค์สำคัญของสมาคมเราก็คือเราก็พยายามสนับสนุนช่วยเหลือโรงเรียนในด้านต่างๆ กิจกรรมของโรงเรียนทุกอย่าง เพื่อให้นักโรงเรียนไปสู่เป้าหมายความสำเร็จ นี่สิ่งที่สมาคมปรารถนาเลยก็คือ อยากให้เด็กของเราเนี่ยเด็กที่เป็นลูกสตรีอ่างทองเนี่ย เป็นคนเก่ง เป็นคนดี แล้วก็มีความสุขระหว่างการเรียน ทีนี้สิ่งที่เรา support ให้เด็กเป็นอย่างนี้ได้ขึ้นมาเนี่ยมันต้องเป็นกิจกรรมต่างๆ ที่โรงเรียนจะต้องจัด นะ หลากหลายกิจกรรมที่จะต้องจัดให้นักเรียนประสบความสำเร็จ นี่มันมีหลาย ๆ กิจกรรมทีเดียว ที่โอเคถ้าหากว่าโรงเรียนเนี่ยใช้งบประมาณได้ ก็ จบที่โรงเรียน แต่มันมีหลายกิจกรรมที่ งบประมาณของโรงเรียนไม่พอ หรือบางกิจกรรมก็ไม่สามารถจะใช้เงินงบประมาณได้ เนี่ยสิ่งเหล่านี้แหละคือสิ่งที่ทางสมาคมเราจะต้องสนับสนุนให้นะในรอบปีหนึ่งเนี่ย สมาคมจะมีเงินงบประมาณ ที่เราได้รับจากไอ้สมาชิกของเราจากการจัดหาของเราเนี่ยปีละประมาณล้านกว่าบาท ในล้านกว่าบาทเนี่ยเราจะต้องสนับสนุนเราก็มาใช้สนับสนุนทุกเรื่องที่โรงเรียนร้องขอนะ เราทำจัดในสิ่งที่เด็กที่จะมีความสุขได้ อย่างกรณีของเด็กไปชนะการประกวดมาการแข่งขันมาการแข่งขันกีฬาต่างๆ เราก็จะจัดหา เป็น เงินให้ตอบแทนให้เขาเป็นขวัญกำลังใจ เด็กที่ขาดแคลนเราก็จะจัดเป็นทุนการศึกษาให้ นะเด็กจะอยู่ในโรงเรียนได้มีความสุข เราก็จะดูว่า กิจกรรมต่างๆ หลาย ๆ เรื่อง โรงเรียนไม่สามารถจะ support ได้เป็นต้นว่าอย่างวันสำคัญเนี่ยอย่างวันปีใหม่เนี่ยนะอย่างวันคริสต์มาส อย่างวันวาเลนไทน์นะโรงเรียนไม่สามารถจะเอาเงิน นั่น เงินงบประมาณมาให้เด็กได้ แต่สมาคมเราเนี่ยเราก็จะจัดเป็นเงินก้อนนะเฉลี่ยให้เด็กๆไปตามกลุ่มตามก้อนของเขา นะอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องการให้เด็กเขา มีความสุขที่เขาได้มาเรียนโรงเรียนนี้ สิ่งที่เราทำทุกอย่าง ความมุ่งหวังของเราก็คือให้เด็กมีความสุขนะถ้าเด็กประสบความสำเร็จเนี่ยคือยอดสุดยอดความหวังของเราเป็นความภูมิใจของสมาคมครับ
ผมดร.วินัยปานแดงครับ อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีอ่างทอง อยากจะบอกว่าในฐานะที่เคย รับราชการอยู่ที่นี่ครับก็ได้ ช่วยเหลือโรงเรียนมาตลอดขณะนี้ ได้มารับตำแหน่งประธานกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนสตรีอ่างทอง ผมเองก็มีหน้าที่ส่งเสริมสนับสนุน ให้คำปรึกษากับ ผู้บริหารโรงเรียนในการพัฒนาโรงเรียนให้เกิดคุณภาพสูงขึ้น ก็ได้แนะนำโรงเรียนไปในเรื่องการทำยังไงให้โรงเรียนมีคุณภาพ เช่น โรงเรียนเราเป็นโรงเรียนมาตรฐานสากล เราจะมีแค่ภาษาอังกฤษภาษาจีนญี่ปุ่นไม่ได้ไว้แล้วนะครับขณะนี้เราควรจะต้องมีภาษาพม่า เนื่องจากว่าคนในพม่ามาอยู่ในอ่างทองเยอะฉะนั้นคนอ่างทองควรจะต้องรู้ภาษาพม่า และขณะเดียวกันก็คือภาษาเกาหลีงั้นอยากให้โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนนานาชาติจริงๆนะครับ แล้วก็ โรงเรียนของเรา ควรจะเป็นโรงเรียนที่เป็นตลาดวิชาเด็กอยากได้เรียนอะไรก็ได้เรียนนะครับ เช่นการรวมกลุ่ม ของผู้ปกครองที่กลุ่มแพทย์เด็กเข้าแพทย์ก็มีการปรึกษาหารือกันแล้วก็มาติวกัน กลุ่มสถาปัตย์กลุ่มนิติศาสตร์ กลุ่มรัฐศาสตร์อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็อยากจะเน้นกับโรงเรียนอยู่เสมอก็คือเรื่องระเบียบวินัย เพราะว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชได้ตรัสกับนักเรียนในร้อยตำรวจตอนรับกระบี่ว่าระเบียบวินัยเป็นปัจจัยพื้นฐานที่สำคัญของชีวิต ก็อยากให้เด็กโรงเรียนสตรีอ่างทองนั้นมีระเบียบวินัยที่ดีด้วยครับ
ดิฉันนางอธิชาตันติสุวิทย์วงศ์นายกสมาคมศิษย์เก่าสตรีอ่างทองค่ะ ทางสมาคมศิษย์เก่าสตรีอ่างทอง ได้ช่วยสนับสนุนในเรื่องทุนการศึกษา แล้วก็ การศึกษาของเด็กที่ ขาดแคลนทุนทรัพย์ แล้วก็กิจกรรมของโรงเรียนเกี่ยวกับ เรื่องการศึกษาบางรายการบางกิจกรรมอาจจะ ไม่มีงบประมาณทางสมาคมก็ยินดีที่จะสนับสนุน จะได้มีความก้าวหน้าทัดเทียมกับโรงเรียนที่มีชื่อเสียงในกรุงเทพ ถึงเราเป็นโรงเรียนต่างจังหวัด แต่ว่าเด็กของเราก็เก่งไม่แพ้ เด็กในกรุงเทพนะคะ
ชื่อนางสาวเยาวลักษณ์พระราบุตรนะ เกษียณอายุราชการแล้วเป็นครูคณิตศาสตร์ค่ะหลักการสอนก็คือหาโจทย์เยอะๆเลยประมาณสัก10 ปีย้อนหลังเนี่ยให้เด็กนั่งทำมากๆ ถ้าเด็กมีปัญหาหรือติดขัดให้มาถามได้บางทีก็อาจจะมีดกลางคืนให้เด็กทำที่บ้าน ถ้าเด็กไม่มีเวลา ข้อสอบต้องเยอะมากๆนะฮะประมาณ10 ปีขึ้นไป
สำหรับโรงเรียนสตรีอ่างทองแห่งนี้นะครับ กีฬายิ่งกว่ายาวิเศษ เพราะถือว่า เป็นหัวใจ และเป็นไฮไลท์ที่สำคัญ และนำพามาสู่ชื่อเสียงของโรงเรียนสตรีอ่างทอง รุ่นแล้วรุ่นเล่า โดยเฉพาะ กีฬาชนิดนี้ที่เรามาสัมภาษณ์เขาชื่อกีฬาอะไรนะฮะ
บาสเกตบอล <laughs> สตรีอ่างทอง
และนี่คืออาจารย์ผู้ปลุกปั้นกีฬาตรงนี้นะครับ จนกระฉ่อนไปทั้งประเทศ เรา เราดำเนินงานอย่างไรทำอย่างไรเจาะอย่างไรครับ
อาจารย์วุฒิแก้วสารถีนะครับข้าราชการบำนาญเพิ่งเกษียณอายุราชการไปเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมากีฬาบาสเกตบอลของเราเนี่ยมันมีมาในโรงเรียนสตรีอ่างทอง น่าจะสักประมาณปี 2530 มีคุณครูที่เขา เริ่มก่อตั้งทีมมาอยู่ และตัว ครูเองเนี่ยมาร่วมกันสร้างบาสเกตบอลของสตรีอ่างทอง ในปีพ.ศ. 2535 ย้ายมาเป็นครูพละศึกษาที่นี่แล้วก็ได้กันช่วยกันสร้างทีมบาสเกตบอลของสตรีอ่างทองจนถึงปัจจุบันมีนักกีฬาของเรา ที่เป็นนักกีฬาบาสเกตบอลหญิงเนี่ยติดทีมชาติชุดใหญ่แล้วก็ชุดเยาวชนชุดนักเรียนชุดเยาวชนมาไม่น้อยกว่า65 คน
อืม
จนถึงปัจจุบัน
อืม
ก็ยังมีในโรงเรียนตอนนี้ก็ยังติดอยู่อีก3 คน
อืม
วันที่9เนี่ยก็จะเดินทางไปแข่งขันนักเรียนชิงแชมป์อาเซียนอีก1 คนก็คือนางสาวสโรชาบางพลอย
อืม
ปัจจุบันก็ยังมีอยู่ในโรงเรียนเราอีก2 คนใน2 คนสุพิชยาทีคะยกมือที่ลูก นี่ก็ยังติดทีมชาติอยู่นิชนันท์สังงาม นี่ก็เยาวชน16 ปีตอนนี้ก็ยังติดอยู่ในโรงเรียนเราอีก2 คน ก็คาดว่าจะต้องเดินทางกันไปอีกยาวไกลเพราะมันเป็นอัตลักษณ์ของโรงเรียนและอัตลักษณ์ของจังหวัดแล้ว
โรงเรียนสตรีอ่างทองของเราไม่ใช่ local อีกต่อไป เพราะของเรา Are you okay?
สวัสดีครับ ผมนายธนทร วรรณศรีกรครับ ตอนนี้อยู่ชั้นม.5 ทับ2ห้องเรียนแผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์คอมพิวเตอร์ครับ ในวันนี้นะครับพวกเราอยู่ที่ห้องเรียนคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ครับ โดยในห้องนี้ครับก็จะมีอุปกรณ์มากมายหลากหลาย ให้เด็กนะครับสามารถเลือกหยิบใช้ในการพัฒนานวัตกรรมได้อย่างอิสระเลยครับ อย่างตรงนี้นะครับก็จะมีในส่วนของตัว 3D printer ครับ เครื่อง Mac แล้วก็มีตัว อันนี้คือตัวส่วนของ 3D printer ครับที่ไว้ใช้เอาโมเดลที่เอา สร้างในคอมพิวเตอร์มาทำการปริ้นในเครื่องนี้ได้เลยครับแล้วตรงนี้ก็เป็นเครื่อง Mac ที่เด็กๆสามารถมาเปิดใช้แล้วก็เรียนได้เลยครับ แล้วก็มีในตัวส่วนของโน้ตบุ๊ก gaming อีกด้วยครับ แล้วก็มีส่วนของ IoT ครับ แล้วขออนุญาตเชิญไปตรงฝั่งนู้นนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับจะเป็น บอร์ดที่เราไว้รวบรวมผลงานของรุ่นพี่หลาย ๆ คนไว้ในนี้ครับ โดยสำนักงานของเรานะครับ ยึดหลัก paperless นะครับ อย่างตัว นี้ครับเพอร์เรนกาวเราสามารถสแกนในตรงนี้ได้เลยครับ ว่าเราอ่ะต้องการรู้อะไรในงานชิ้นนี้ก็จะมีผลงานแล้วก็ชื่อ รางวัลที่พี่ๆเขาครับได้รับมาด้วยครับ
<laughs>
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวปิยรัตน์กึ่งหกิจค่ะ เป็นคุณครูโรงเรียนสตรีอ่างทองค่ะ
ครับ
หัวหน้าศูนย์เทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนค่ะสำหรับห้องนี้นะคะก็จะเป็นลักษณะของการส่งเสริมนักเรียนที่มีความสามารถทางด้านวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์นะคะ โดยเราก็จะมีลักษณะของการ ใช้งานอุปกรณ์เทคโนโลยีสมัยใหม่นะคะ รวมทั้งเทคโนโลยี AI นะคะ แล้วก็เพื่อให้เด็กๆอะค่ะรู้เท่าทันนะคะเทคโนโลยีในปัจจุบันนะคะ แล้วก็ มีลักษณะของการเสริมนะคะกำลังความรู้ในด้าน เทคโนโลยีในปัจจุบันในไม่ว่าจะเป็น AI สอนทั้งการใช้งานการรู้เท่าทันนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องของการ ประยุกต์ใช้นะคะ หรือว่าการสร้างนะคะ มีการ train โมเดลต่างๆ เกี่ยวกับ AI ค่ะ
เนาะ
ใช่ค่ะ
ทันกระแสทันโลกแน่นอน
ทันโลกทันสมัยแน่นอนค่ะ
เนาะไม่ล้าสมัย
<laughs> ไม่ล้าสมัยแน่นอน
กีฬานี้เรียกว่าอะไรนะครับ
เคนโดครับ
เคนโด
ครับ
ทางญี่ปุ่นนิยมไหมครับ
นิยมครับ
เนาะ เราก็เลยนำมาเผยแพร่ให้กับเยาวชนคนไทย
ใช่ครับใช่ครับ
หนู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 ก็ชอบไหม
ครับ ชอบนะ
เหรอ
ก็ดูอนิเมะก็ ทันจิโร่คืออย่างนี้ก็ทุกคนรู้แล้วก็ชอบด้วย
อืมอืม
ครับ
เนาะ
ครับ
เป็นทั้งกีฬา
ทั้ง
มีการแข่งขันไหม
แข่งขันมีครับ
อ่า
ถ้าญี่ปุ่นก็ใหญ่แต่ทุกโลกมี
อืม
อาเซียก็มี
อืม
ครับ
เนาะชื่ออะไรนะครับโทษ
คิซาก้าครับ
ซาก้า
はい
ขอบคุณมากนะฮะที่มาสอนให้เด็กไทย
はい
นะได้รู้จักวัฒนธรรมด้านหนึ่งของญี่ปุ่นเนาะ
はいありがとうございます。
<laughs> วิชาที่หนูเรียนอยู่ตอนนี้ขณะนี้นะ คือวิชา
ประวัติศาสตร์ค่ะ
ประวัติศาสตร์
ใช่ค่ะ เป็นวิชาที่น่าเรียนมากๆเลยค่ะทำให้เราได้รู้นะคะว่าประวัติศาสตร์ของประเทศไทยเนี่ยมีอะไรบ้างใช่ไหมคะแล้วก็ประวัติศาสตร์ของเมืองอ่างทองของเราเนี่ยมีอะไรบ้างค่ะได้รู้ถึงรากเหง้าถิ่นที่มาว่าเมืองอ่างทองเนี่ย มีรากเหง้ามาจากอะไรนะคะแบบดำเนินเรื่องในจังหวัดอ่างทองมีอะไรบ้างประมาณนี้ค่ะ
เนาะ
อยากให้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไทยไว้ค่ะ เพราะว่ามันสำคัญมาก การที่เราจะพัฒนาไปข้างหน้าได้เราก็ต้องเรียนรู้อดีตก่อนค่ะใช่
ในโรงเรียนสตรีอ่างทองของเรานะคะในรายวิชาประวัติศาสตร์เนี่ยก็จะมีสื่อการเรียนการสอนที่หลากหลายค่ะคุณครูก็จะมีเกมให้เล่นว่าในประวัติศาสตร์ไทยให้แบบทายคำกันใช่ไหมคะว่าโอเคคนนี้ทำวีรกรรมอะไรบ้างให้น้องๆได้ทายค่ะแล้วก็ได้ยังมีการจัดแบบว่าแข่งขันค่ะประกวดการแข่งขันแฟนพันธุ์แท้ประวัติศาสตร์ค่ะ
ฮะ อืม เนาะ อ่า
รุ่นพี่ของหนูก็ได้รางวัลมาเป็นถ้วยรางวัลหลายเลยค่ะใช่ใช่ค่ะ
อืม เต็มเลยเนาะ อ่านี่
ความเป็นมาของบ้านเรานะครับทำให้เรารู้สึกว่าในประวัติของบ้านเราเนี่ยมีความเป็นมาอย่างไรและทำให้รู้จุดกำเนิดว่า บ้านเกิดของเราเนี่ยเกิดมาจากใครและเพราะอะไรครับ
ดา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  อ่างทองของฉัน แสนเลิศวิไล กว่าใครในประเทศนี้ อ่างทองของเราอยู่ดี เช่นโรงเรียนสตรีที่อ่างทอง มาฉันมามองมองอ่างทองบ้านเรา ดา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  ดา ดา ดาขอให้โรงเรียนสตรีอ่างทองจง ประเทศไทยก็จง ดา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 
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง